สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับหมวดคำถามคาใจ อย่างว่านะครับ อาจารย์ก็เป็นวิทยากรอยู่ละที่หลายองค์กรนะครับ สอนหลักสูตรต่างๆ ค่อนข้างมาก สอนหลักสูตร Leadership หลักสูตร Coaching ทีไร มีคนชอบปรึกษาอาจารย์นะครับ โดยยิงคำถามว่า อาจารย์เบื่อไหมกับคนที่ไม่รับผิดชอบเนี่ย เบื่อแน่นอนครับ ไม่ต้องถามฮะ แล้วจะทำยังไงกับเขาดีครับ โอ้ อันนี้แหละครับ เป็นคำถามที่วันนี้จะแลกเปลี่ยนครับ หลายคนบอกว่าเบื่อมากเลยอ่ะ เจอแต่คนไม่รับผิดชอบอ่ะ ในทีมงานมีแต่คนไม่รับผิดชอบอ่ะ เพื่อนไม่ค่อยรับผิดชอบเลยอ่ะ นะ หัวหน้าก็ไม่ค่อยรับผิดชอบเนี่ย บางทีไปถึงนู่นนะครับ แล้วตัวท่านล่ะครับ รับผิดชอบไหมฮะ <laughs> รับผิดชอบใช่ไหมฮะ ครับ ลองดูครับ เราจะคุยหรือปรับเปลี่ยนให้คนขาดความรับผิดชอบนั้นกลับมารับผิดชอบได้อย่างไร ขออนุญาตนะครับ เป็นสไตล์โค้ชนะครับ เป็นสไตล์โค้ชคำถาม ท่านพอทราบไหมครับ คนที่เขาไม่รับผิดชอบในงานของเขา คิดว่าเขาตั้งใจไหมฮะ หลายคนบอกก็ตั้งใจอาจารย์ ไม่แน่นะครับ เขาอาจจะติดเรื่องอื่นๆก็ได้ คนขาดความรับผิดชอบ เพราะเขาอาจจะติดเรื่องอื่นๆ หรือเขาอาจจะประเมินสถานการณ์นั้นไม่เท่าที่เราคิด ดังนั้นจะทำให้เขาเกิดความรับผิดชอบมากขึ้น 1ครับ ถามเขาครับ เขารู้ไหมว่าจะเกิดผลกระทบอะไรจากการที่ท่านทำไม่เสร็จ วันนี้ครับ หลายคนครับไม่ได้ประเมินว่าจะเกิดผลกระทบอะไรจากการที่ทำงานไม่เสร็จ ถ้าเราไปกระตุ้นเขาครับ ให้เขาเห็นว่าจะเกิดผลกระทบอะไรจากการทำงานไม่เสร็จ เขาอาจจะต้องคิดอีกครั้งหนึ่งครับว่า โอ้โห เลวร้ายกว่าที่เขาคิดนะ เพราะคนส่วนใหญ่ครับ ชอบคิดว่าตัวเองมีเหตุผลทำไม่เสร็จ เพราะนู่นเพราะนี่ แต่บนความไม่เสร็จมีผลกระทบนะครับ ให้เขาเลือกครับ เขาจะอ้างเหตุผล หรือเขาจะยอมรับถึงผลกระทบ ส่วนใหญ่พอเห็นผลกระทบ ไม่อยากแล้วครับ คิดว่าเดี๋ยวจะกลับมาทำให้ดีขึ้น ผลกระทบก็มีมากมายถูกไหมฮะ จะถูกลงโทษ คนอื่นต้องรองาน เดี๋ยวจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ดึงเขากลับเข้ามารับผิดชอบได้นิดนึงครับ เสร็จแล้วครับ ทำให้เขาเห็นว่าเขาเป็นคนที่มีคุณค่าครับ เขาปล่อยให้ตัวเองเป็นคนอย่างนี้ไม่ได้ เพราะเรายอมรับในตัวเขา เรานับถือเขาครับ เพราะฉะนั้นชมเขาหน่อยครับ ยอมรับเขานิดหนึ่งครับ เขาจะกลับมาลงมือทำงานที่เขาค้างอยู่มากขึ้นครับ เพราะเขารู้สึกว่าได้รับการยอมรับ และก็คนอื่นเห็นคุณค่า ต่อมาครับ จะทำให้เขารับผิดชอบมากขึ้นก็คือ ให้เขากำหนด เป้าหมายและแผนงาน คนส่วนใหญ่ครับไม่รับผิดชอบ จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ตั้งใจ แต่เขาไม่ได้เขียนแผนงานครับ พอคนไม่เขียนแผนงานเจออุปสรรคก็ไปจดจ่อกับปัญหา ลืมครับว่าตัวเองมีเป้าหมายมีแผนงานอยู่ ดังนั้น ทำให้เขาเห็นครับ เขามีเป้าหมายมีแผนงาน ลงมือทำงานตามแผนอย่างต่อเนื่อง เขาก็จะมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น สุดท้ายครับ ให้เขารู้สึกว่า เขาต้องเอาชนะ แนวความคิดเชิงลบเกี่ยวกับงานของเขาให้ได้ เมื่อไหร่ที่เขาเอาชนะแนวความคิดเกี่ยวกับงานของเขาได้ เขาก็จะ กระโดดขึ้นมารับผิดชอบมากขึ้น ดังนั้นจะเห็นว่า ถ้าต้องการทำให้คนที่ขาดความรับผิดชอบ มีความรับผิดชอบสูงขึ้น คือ ให้เขาเห็นถึงผลกระทบ ถูกไหมฮะ จะเกิดอะไรขึ้น ทำให้เขารู้สึกมีคุณค่า เห็นไหมครับ กำหนดแผนงาน สุดท้ายครับ ให้เขาภูมิใจในตัวเอง ลองดูครับ แต่ท่านต้องเป็นสไตล์โค้ชนะฮะ สไตล์โค้ชหมายความว่า ให้เขาเห็นถึงผลกระทบโดยใช้คำถาม รู้สึกถึงคุณค่า เราชื่นชมเขา และถามว่าเขาชื่นชมตัวเองไหม กำหนดแผนงานครับ บอกให้เขาลองเขียนแผนที่เล่าให้เราฟังหน่อยสิ งานนี้จะเสร็จเมื่อไหร่ พอเขาเห็นแผนชัดเจนขึ้น เขาก็อยากทำมากขึ้นเองครับ ภูมิใจในตัวเองครับ บอกเขาครับว่าเราชื่นชมเขา เขาเคยมีเรื่องที่ทำได้สำเร็จนี่ วันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งที่รอให้เขาทำสำเร็จ จะได้เกิดความภาคภูมิใจ เขาจะปล่อยไว้เหรอครับ ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้เหรอครับ หรือ จะกระโดดขึ้นมารับผิดชอบ งานของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับ เพราะงั้นคำถามคาใจสำหรับคนขาดความรับผิดชอบ ท่านก็แค่ดำเนินการตามนี้ รับรองครับจะกระตุ้นให้คนขึ้นมารับผิดชอบได้อีกครั้งหนึ่ง อย่ายอมแพ้ครับ เราในฐานะโค้ชดึงศักยภาพคนอื่นอยู่แล้ว ทำให้ได้ครับ มีอะไร ปรึกษาได้นะครับ พบกับอาจารย์ได้ในเว็บไซต์ต่างๆสำหรับวันนี้ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ